ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาตลาดนะครับ มื้อนี้ สวัสดีเอฟซีทุกคนนะครับ มื้อนี้มาตลาดครับ มาซื้อปลา ซื้อปลาดุก ซื้อปลานิล สิเอาไปต้ม ไปอ่อม ไปนึ่งนะครับ ก็เลยแวะมานะครับ มาเลือกเอาปลานำกันครับผม ปลามีแต่ตัวงามครับ ปลานิลใหม่ๆ สดๆ นะครับ อีหยังน้อยอยู่ในหั่น
ปลาฝากไว้ให้ โอ้ ให้เจ้ากับเรา
ครับผม ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ
เอาไปให้เรานำแน่ เฮ็ด ครับ จังค่อยส่งกันเถอะ มีแต่ตับแล้วนี่
สิแบ่งให้เราไปเฮ็ดเลยล่ะ ผมก็สิเอาอันหนึ่งไปจ้ำเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ จักบาทครับนี่
120
อันนี้ 120 ครับ ครับ ขอบคุณนะครับ ฮะ ยังบ่ทันโทร ไข่จักแผง ไปกลับบ้านแล้วครับ ครับ นี่ครับ ได้ปลา เพิ่นฝากให้ เพิ่นเอาอันไส้ปลา อันกับตับปลาให้พ่อใหญ่เสาถุงหนึ่ง ให้เฮาถุงหนึ่ง งามๆ ปานนั้นแล้วว่า ไป ครับ มื้อนี้ก็สิอุนะครับ อุตับปลา อุไส้ปลานะครับ นี่ก็สิเอาเทใส่หม้อก่อนนะครับ เอาแบบว่าปรุงซะก่อนนะครับ ปรุงซะก่อน ปรุงซะก่อนจั่งค่อยเอา พร้อมกับแกงบักบวบ
ใส่ปลาดุก
ใส่ปลาดุกนะครับ แกงบักบวบใส่ปลาดุก นี่ปลาดุกงามๆ ครับ ไปตลาดมาว่าหั่นครับ นี่สิปรุงเครื่องอุตับปลาก่อนนะครับ จะเอาตะไคร้นะครับ ตะไคร้ใส่นะครับ ตะไคร้ใส่ก่อนนะครับ ตะไคร้นะครับ ตะไคร้ใส่นะครับ แล้วก็ใบมะกรูด ใบมะกรูดนะครับ ใบมะกรูดปรุงนะครับ แล้วก็เอาหัวหอม หัวหอมครับ หอมแดงนะครับ หอมแดง สำหรับอันนี้จะใส่เลย ใส่เลยนะครับ คือผักกะแยงนะครับ ผักกะแยงนะครับ ใส่เลยนะครับ แล้วก็จะปรุง ครับ หลังจากเอาเรียบร้อยแล้วครับ มันจะเติมน้ำปลานะครับ เติมน้ำปลานี่ครับ เติมน้ำปลา เอาผงชูรสใส่ก่อนนะครับ เอาผงชูรสใส่ก่อน ผงชูรส ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายครับ บ่ใส่บ่แซ่บนะครับ ผงชูรส ผงนัว เอาน้ำปลา
ปลาแดก ปลาแดก
ปลาร้าใช่ไหม เออ ปลาแดก ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวนะครับ ปลาร้า ใส่ปลาร้านี่
สอง
นี่ครับ ใส่ปลาร้านะครับ ใส่ปลาร้า
ใส่อีก เดี๋ยวบ่พอ
เดี๋ยวมันจะเค็ม เดี๋ยวถ้าไม่พอค่อยปรุง อันนี้เอาน้ำปลา น้ำปลา น้ำปลาแซ่บๆ นะครับ โอเคครับ อันนี้ต้องคนนะครับ มาดูก่อนครับ คนครับ คนใส่กันนะครับ คนใส่กัน
เพราะว่าเขากินเผ็ด
กินเผ็ดคือไม่ตำพริกใส่นะครับ
ไม่ใส่พริก
ใครชอบพริกก็ค่อยเอาลูกโดด
แก่แล้วไม่กินพริก กินพริกไม่ได้ ตั้งเลย
ตั้งเลยครับ
ตั้งแล้วเอาฝามาปิดแล้วก็เปิดไฟอ่อนๆ เอาทัพพีออกด้วยนะคะ
โอเค เอาเรามาส่องดู ส่องดูให้ FC ดู นี่ครับ นี่ครับ เอาปิดรอสักประมาณ 15 นาทีเนาะ เอาปิดไป โอเค อีกหน่อยก็จะทำแกงมะบวบ คนไทยเขาเรียกอะไรนะ
บักบวบหอม
มะบวบหอม เขาเรียกมะบวบหรือบักบวบหอมเนาะ
บวบคือกันล่ะ
บวบเฉยๆ แล้วก็จะแกงใส่ปลาดุกนะครับ แกงใส่ปลาดุกนะครับ เดี๋ยวอุตับปลาแซ่บๆ
ปลาดุก 1 โล
ปลาดุก 1 โล เอาอุตับปลาก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยมาทำต่อนะครับ นะครับผม มากินมากำลังรออุปลาอยู่นะครับ นี่ เชฟแม่บ้านนี่เพิ่นกำลังสิปอกหอมนะครับ
ปอกหอม
ปอกหอม
นี่หอมแดงมันแพงก็เลยซื้อหอมแขก
นี่ปลาดุกงามๆ เนาะครับ
หอมแดงโลละ 80 หอมแขกโลละ 35 3 โล 100
เรากินของถูกก่อนเนาะ ประหยัดไว้ก่อน
เพราะว่าเราไม่ค่อยมีเงิน
ครับ
หาเช้ากินค่ำต้องประหยัด
เนี่ย รอก่อนนะครับ คนๆ จักหน่อยนะครับ ใกล้สุกแล้วนะครับ หอม กลิ่นหอมขึ้นมาแล้วครับนี่ ตับปลาครับนี่ ตับปลานิล ตับปลานิลนะครับ ครับ เครื่องสำหรับต้มปลาดุกเนาะครับ แกงปลาดุกเนาะครับ เฮ็ดแนวกินแซ่บๆ นำกันนะครับ กินข้าวเที่ยง เดี๋ยวตอนนี้จะบ่าย 2 แล้วนะครับ จะกิน เพิ่งจะทำกับข้าวนะครับ ดู
เดี๋ยว
ใกล้สุกแล้วครับ อุนะครับหมกเขาเรียกว่าหมกหม้อนะครับหมกหม้อ ใกล้สุกแล้ว เป็นตาแซ่บครับอายขึ้นห้วนๆ เอาปิดไว้ก่อน มีข่ามีตะไคร้เนาะ
ใส่ตะไคร้กับ
ตะไคร้กับหัวหอมนะครับ
แต่ว่า พ่อบ้านกินเผ็ดบ่ได้
ก็เลยบ่ได้ใส่พริก
บ่ได้ใส่บักพริก
ครับ
ใส่
อันครับ สำหรับแกงบวบเนาะแกงบวบใส่ปลาดุก
แกงบวบใส่ ปลาดุกบ่ใส่บักพริก
บ่ใส่พริก ผู้ใดมักเผ็ดก็
เอาพริกกับเอา
กับเอา
ลูกเต้าก็กิน น้ำเยอะแต่ว่า เอาพริกกับเอา
อยากกินเผ็ดเอาพริกใส่เอา เพราะว่า
พอกินบ่ได้
พอดีพอกินบ่ได้ครับพริกก็เลยบ่ได้ใส่พริกนะครับ
พริกก็เลยบ่ได้ขาย
ครับ นี่ครับกำลัง ให้น้ำเดือดก่อนครับค่อยเอาปลาใส่ใช่ไหม รอน้ำเดือดก่อน นี่ จะสุกแล้วเอาพอแล้วเนาะ สงสัยสุกแล้วปิดเลยปิดแก๊สเลย
อันนี้หมกจังหน่อยบ่
มาดูสิ โอเคเนาะปิดเลย เนี่ยเดี๋ยวอีกหน่อยครับไปกินข้าวนำกันนะครับเด้อกินข้าวด้วยกัน นี่ครับ
อร่อยมากเลย
หอมไหม อือหือ
อูตับปลา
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 หมกหม้อเนาะ หมกหม้อตับปลานิลล้วนๆครับ
บ่ได้หมก
แซ่บๆนำกันนะครับมัน เอาปลาใส่เนาะ ไปดูที่ปลา ปลาดุกปลาดุกตัวมันๆเนาะ
ซื้อมาจากตลาด
ไปเมื่อกี้เนาะ ใส่ปลาดุกแกงปลาดุกใส่บวบ ครับแกงปลาดุกใส่บวบแซ่บๆนะครับ
บ่แซ่บก็ไปหาหมอ
อือหือ เดี๋ยวมากินนำกันนะครับมันรับรองว่าแซ่บเนาะครับ ต้องรอมันเดือดก่อนนี่ใช่ไหม นี่ครับอันนี้คือ แกงบวบใส่ปลาดุกนะครับเดี๋ยว รอให้น้ำเดือดแล้วค่อยมาคนๆนะครับ อันนี้ก็คือ อุตับปลาอุใส่ปลานะครับ หมกหม้อนะครับแล้วรอกินข้าวด้วยกัน ปิดไว้ก่อน นี่ครับ นี่ใส่เป็นผักอีหยังนอน ผักอีตู่ ผักนางรัก เออ เอาใส่แต่ผักกะแยงเนาะ เอาใส่แต่ผักกะแยง
ผักกะแยง
ผักกะแยง สมัยก่อนไปเก็บตามทุ่งนาแม่นบ่ สมัยก่อนเก็บตามทุ่งนา แต่เดี๋ยวนี้ไปเก็บอยู่ร้านค้า ไม่เป็นหรอกแม่ นี่ก็เอาบวบนะครับ เอาบวบใส่ อื้อหือ เดือดแล้ว เอาใส่เลยไหม ใส่เลย อื้อหือ เอา โอเคเนาะ เดี๋ยวสุกแล้วค่อยมาตักกินด้วยกันเนาะ
สุกแล้วมากินด้วยกันนะคะ
ครับผม ไปกินข้าวนำกันเด้อครับ นี่เสร็จเรียบร้อย โอ้ เป็นตากินเลยครับเนี่ย อื้อหือ ครับ เอามากินข้าวนำกันครับ ตัก นี่ครับ แซ่บๆ นะครับ สุดยอดนะครับ แกงบวบหอมเนาะ กลิ่นหอม หอมดี หอมมากเลย อื้อหือ เอาพี่น้อง ไป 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 ไปกินข้าวนำกันครับ เราจะนึ่งข้าวเหนียวใหม่ไหม ครับ แซ่บๆ นะครับ วันนี้เราตัก เอาอุตับปลานะครับ ดูสิ ป๊าด เป็นตาแซ่บนะ เอาตักไปเลย อุตับปลา ตับปลาแซ่บๆ นะครับ อื้อหือ แซ่บนัว สุดยอดนะครับ ไปครับ ไปกินข้าวนำกันครับ ตอนนี้เรียบร้อยนะครับ
ไป
ไปครับ กินข้าวนำกันครับ มาครับ มากินข้าวนำกันนะครับเด้อ นี่มาแล้วครับ อุตับปลานะครับ อุตับปลา พร้อมกับแกงบวบนะครับ ครับ มาได้กินข้าวนะครับ กินข้าวกินน้ำนำกันนะครับ แซ่บนะครับ ข้าวกินน้ำแซ่บ ก็ แซ่บเนาะ
แต่คนดูมันตักมันสิเละ มันสิบ่กินตอน
แซ่บเนาะ เอาว่า เจ๊ เอาวะ
กูกินข้าวไปนี่
สำหรับมื้อนี้ก็มากินนำกันนะครับ บัดนี้ เอามื้อนี้เอาส่ำนี้ซะก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดถูกอกถูกใจนะครับ หาเทื่อพี่น้องได้ไปมา ได้มากินข้าวนำกัน มีความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าไข้ อย่าทุกข์อย่าจนนะครับ ร่ำๆ รวยๆ นะครับ สำหรับมื้อนี้เอาส่ำนี้ซะก่อนครับ สวัสดีครับ